แมนเชสเตอร์ซิตี้ตกเป็นข่าวบนหน้าสื่อ เดอะซันเปิดเผยว่า ต้องการคว้าตัวเฟรงกี้ เดอ ยองมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบาร์เซโลนาหลังจากยอมแพ้ในการยื่นซื้อเดแคลน ไรซ์ แมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีล่าสุด แสดงความต้องการมิดฟิลด์รายใหม่หลังจากคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชมาจากเชลซี โดยได้เคยยื่นซื้อเดแคลน ไรซ์กองกลางเวสต์แฮมแข่งกับอาร์เซนอลทว่าพวกเขายอมแพ้ที่จะสู้ราคาตามที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการ อย่างไรก็ตาม ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังตกเป็นข่าวกับกองกลางรายอื่น โดยล่าสุดเดอะซันเผยว่า เรือใบสีฟ้าต้องการตัวเฟรงกี้ เดอ ยองจากบาร์เซโลนาสวนทางกับที่ซิตี้เสียอิลกายกุนโดกันที่เซ็นกับยักษ์ใหญ่คาตาลันแบบฟรีๆ ถึงกระนั้นคาดว่าค่าตัวของดาวเตะวัย 26 ปีจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 90 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,000 ล้านบาท โดยเมื่อย้อนไปปี 2019 กวาร์ดิโอลาเคยพยายามเซ็นเดอ ยองมาแล้วก่อนที่แข้งชาวดัตช์จะเลือกย้ายไปซบอกบาซ่า สำหรับเดอ ยอง เขาเหลือสัญญากับเจ้าบุญทุ่มอีก 3 ปีพร้อมค่าเหนื่อยที่ได้รับอยู่ที่ 400,000 ปอนด์หรือประมาณ 1.7 ล้านบาทต่อสัปดาห์ และยังเป็นกำลังหลักของทีมในยุคชาบีเอนันเดส แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ